วันนี้เราจะพาทุกคนไปนั่งรถไฟเล่นในโรงแรม โดนโรงแรมเซอร์ไพรส์วันเกิดโดยการอัปเกรดเป็นห้องสวีทที่ใหญ่ที่สุดของโรงแรมในโซนตึก วิวอลังการงานสร้างมากๆทุกคน ห้องใหญ่มากๆ ดูวิวที่ได้สิ สุดยอด ได้ลองเป็นบาร์เทนเดอร์สนุกๆด้วย พาไปชมอาหารเช้าไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้ง บอร์ดชีส สลัด ผลไม้ตามฤดูกาล ขนมไทย และอื่นๆอีกมากมาย ที่นี่เลยครับ โรงแรม Intercontinental Khaoyai Resort สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่โรงแรม Intercontinental Khaoyai Resort โดยโรงแรมแห่งนี้ออกแบบโดยคุณบิลเบนสเล่สถาปนิกผู้ออกแบบเจ้าของรางวัลมากมาย ได้แรงบันดาลใจมาจากยุคทองของการเดินทางด้วยรถไฟในประเทศไทยในอดีต จึงนำแนวคิดไปใช้ออกแบบในห้องสวีทและรายละเอียดต่างๆของสถาปัตยกรรมทั่วๆรีสอร์ท โดยเมื่อเดินทางมาถึงเราก็จะได้สั่นระฆังเพื่อเป็นฤกษ์เป็นชัยว่าเรานั้นมาถึงที่โรงแรมแห่งนี้แล้ว สั่นระฆังเอาฤกษ์เอาชัยเรียบร้อยแล้ว เราไปดูภายในห้องกันดีกว่าครับ นี่จะเป็นทางเดินเข้าภายในตึกนะครับ จะเห็นได้ว่าการตกแต่งเขาจะเป็นแนวแบบสมัยรัชกาลที่ห้าครับ เป็นแนวตู้โบกี้ของรถไฟนะครับ สวยงามมากทุกคน โดยนี่จะเป็นตึกที่ใช้ในการเช็คอินและเช็คเอาท์นะครับ เมื่อเข้าออกโรงแรมนะครับ นี่ห้องของเราใกล้จะถึงแล้วครับ ห้องของเราจะเป็นห้องแรกสุดนะครับ ของส่วนตึกนะครับ จะอยู่ชั้นล่างนะครับ นี่ห้องหนึ่งหนึ่งสองครับ ป่ะ ลองเข้าไปดูในห้องกันดีกว่า เปิดเข้ามาก็เป็นเหมือนแบบตู้โบกี้รถไฟนะครับ ทุกคนมันสวยมาก มันสวยแบบ มันสวยแบบสวยมากๆ เข้ามาก็จะพบกับโซนแต่งตัวนะครับ มีโซ มี เอ่อ ชั้นวางของนะครับ จะออกแบบเหมือนแบบเก้าอี้ไม้รถไฟนะครับ นี่จะเป็นห้องน้ำนะครับ ก็ออกแบบเหมือนแบบรถไฟในสมัยรัชกาลที่ห้าครับ ห้องน้ำสวยงามมากทุกคน นี่แล้วก็กำลังจะเดินเข้าไปที่ โซนห้องอาบน้ำ ก็จะมี อ่างอาบน้ำนะครับ ขนาดใหญ่เลยทุกคนลงเข้าไปนั่งได้ประมาณสองคนเลย ใช้ผลิตภัณฑ์อาบน้ำของ b i l e d o b a l d i f i c เหมือนเดิมนะครับ สมกับที่เป็นแบรนด์ Intercontinental นะครับ ก็มี Rain Shower นะครับ ทุกคนดูรูปลักษณ์ของมันดิ โคตรสวยเลยอะ แต่ระหว่างอาบน้ำเราสามารถมีม่านกั้นได้นะ อันนี้เป็นอ่างล้างมือแบบ His and Her นะครับ มีสองอ่างแยกกัน แล้วก็มี Amenity ครบชุดนะครับ สมกับเป็นโรงแรมระดับห้าดาวที่หรูหรา Luxury พอสมควรครับ ไปครับไป เราไปดูความอลังการของ ห้องนอนของเราดีกว่าครับ ไหน เปิดประตูให้หน่อยสิ นี่ครับทุกคนแยกเป็นสัดส่วน ห้องนอนก็คือเหมือนแบบจำลองว่าเรานอนอยู่ในแบบโบกี้รถไฟนะครับ สวยงามมากๆ เตียงระดับ king size นะครับ มีพัดลมเพดานด้วยนะครับ ทุกคนห้องมันสวยมากจริงๆ อยากให้มาลองอ่ะ ไปดูว่าภายในห้องมีอะไรให้บ้างนะครับ ก็จะมี นาฬิกานะครับ เป็นแบบโบราณโบราณเนาะ นี่ด้านขวามือถ้าเห็นแบบจะเป็นปุ่มควบคุม ไฟต่างๆของห้องนะครับ นี่ก็จะเป็น โทรศัพท์นะครับ ไว้สำหรับแบบโทรหาฟอนต์อะไรเงี้ย นี่จะเป็นในโซนของโซนพักผ่อนนั่งเล่นนะครับ ภายในห้องนอนจะไม่มีทีวี จะไม่มีตู้เย็นนะครับ นี้เปิดห้องเปิดห้องพักไปดูทุกคน วู้ มันสดชื่นมาก มันเขียวชอุ่ม มันแบบ แฟนตาสติกอ่ะ มันแบบ มันสุดยอดมาก อันนี้คือวิวจากฝั่งห้องนอนนะ อย่างเท่านั้นยังไม่พอ มีโถงทางเดินให้เรา ไปอีก แห่งหนหนึ่ง แอบแวบหน่อย แอบแวบหน่อย <laughs> ตรงนี้มีที่เปิดเหมือนกัน นี่เปิดเข้ามาก็จะเป็นโซนห้องน้ำ ห้องอาบน้ำนะทุกคน นี่มันมัน connect เชื่อมกัน วิกล้องเอียงนิดหน่อย ไปออกไป ไปดูตรงระเบียงกันต่อครับ นี่ทุกคน ห้องสวีทที่มี ระเบียงเชื่อมอีกห้องนึง เราไปดูว่าห้องนี้คือห้องอะไร เป็นห้องแบบ ใช้คำว่าห้องรวมตัวดีกว่า ทุกคนมันใหญ่มาก มีหมอนประมาณสิบใบได้ นั่งนอนได้ประมาณสิบคนอะขี่กัน มันจะเหมือนกับโบกี้รถไฟอะครับ มีชั้นวางของข้างบนแบบเขาทำเสมือนจริงมาก นี่ทุกคนเราไปในวันเกิดนะครับ ก็โดนเซอร์ไพรส์วันเกิดจากโรงแรมเนาะ เราประทับใจมากเพราะว่าเราจองห้องเริ่มต้นของโรงแรม แต่ว่าเราได้อัพเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดของฝั่งตึกนะครับ ก็ประทับใจพอสมควรเป็น ของขวัญวันเกิดที่มีความสุขมากๆของปีนี้นะครับ ก็จะมีอ่า welcome fruit กับ ขนม ไทยมาให้ครับ ผมจำไม่ได้ว่ามันคืออะไร นี่ก็จะเป็นเหมือนสถานีปากช่อง <laughs> จำลองว่าเป็นสถานีรถไฟ เปิดออกมาก็จะเป็นทีวีนะครับ เป็นสมาร์ททีวีนะ นี่ก็สามารถนอนดูทีวีที่ห้องนี้ได้ เพราะว่าห้องนอนไม่มีนะทุกคน ถ้าจะมาดูทีวีต้องมาดูที่ห้องนี้นะ นี่เท่านั้นยังไม่พอวิววิววิวไปดูข้างนอกกันดีกว่า เปิดประตูออกไป ก็จะพบกับ ชแวบขวามือจะเป็น เอียงก็ไม่รู้เก่าๆใช่ปะเปิดมาก็เป็น ตู้เย็นนี่เองก็จะมีของ มีน้ำดื่มอะไรเงี้ยครับผมน้ำดื่มที่นี่สามารถขอได้ตลอดเวลานะ เขาทำมาโบราณแบบ มันเป็นความโบราณที่มีความโมเดิร์นมีความลงตัวพอสมควร นี่จะจะเป็นโซนนั่งเล่นนะครับนั่งพักผ่อน แล้วก็มีพัดลมเพดาน ตัวที่สามละตอนนี้ เปิดแบบกิ๊บเก๋ไล่ยุงได้ เดินถัดมาก็จะเจอกับเครื่องชงกาแฟแบบแคปซูลนะครับ ต่อให้ห้องแบบจะดู เป็นโซนเก่าๆแค่ไหนแต่ว่าแบบทุกอย่าง มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครบถ้วนนะครับ นี่ก็จะเป็นระเบียงห้องนะครับ มาไปดูกัน ชวบเปิดประตูออกไป ก็จะพบกับสระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับเป็นแบบนั่ง เป็นชากุซี่นะครับ ตรงเนี้ยจะเป็นที่นั่งแบบนวดนวดตัวได้ทุกคน ทุกคนดูวิวดิ เป็นวิวทะเลสาบเป็นวิว โบกี้รถไฟของห้องอาหารข้างล่างแล้วก็เป็นวิวภูเขานะครับ วิวมันดีมากครับทุกคนผมแบบประทับใจโรงแรมแห่งนี้มากๆการออกแบบของเขาคือ มันใช่เลย นี่จะเป็น ของเราคือชั้นล่างนะคน ชั้นบนไม่เกี่ยวนะ หลังจากเราอลังการงานสร้างกับห้องพักไปแล้ว เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป นั่งรถไฟเล่นภายในโรงแรมกันนะครับ แบบฉบับแบบเต็มอิ่มเลยทีเดียว นี่รถไฟมารับเราแล้ว ขบวนเล็กๆของเรา ป่ะไปดูกันดีกว่าครับว่าบรรยากาศในการนั่งรถไฟ จะเป็นอย่างไร เราจะเปิดคลิปให้แบบเต็มๆเลยนะครับทุกคน เชิญนั่งรถไฟเที่ยวไปด้วยกันเลยดีกว่าครับ ตรงเนี้ยครับ ตรงขวามือตรงนี้ครับ จะมีทุกวันอาทิตย์จะมีหนังกลางแปลงมาฉายสองรอบ คือรอบของเด็กตอนหกโมงเย็น และรอบของผู้ใหญ่ตอนสองทุ่มนะครับ ก็ใครสนใจก็มานั่งดูกันได้นะครับ โดยด้านขวามือนะครับ จะเป็นร้านอาหารชื่อปัวโรสนะครับ จะเป็นร้านอาหารเกี่ยวกับอาหารฝรั่งเศสนะครับ โดยร้านนี้เราไม่ได้ไปทานเนาะ ก็ใครสนใจก็เปิดหกโมงถึงห้าทุ่มนะครับ ปิดทุกวันพุธนะ นี่เรามาที่บาร์แห่งนี้นะครับ โบกี้นี้คือปาปิยองบาร์นะครับผม จะเป็นบาร์สไตล์แจ๊สนิดนึงนะครับ จะเป็นแบบแจ๊สบาร์ที่มีสไตล์ ก็เปิดห้าโมงถึงห้าทุ่มนะครับ หยุดทุกวันพุธเช่นกันนะครับ
And Swan Lake, you can bike around the lake one point two kilometer to see swan with fish.
เมื่อถึงจุดสิ้นสุดของทางรถไฟนี้นะครับ จะมีทางเดินสำหรับไป Back on Track Spa นะครับ โบกี้ด้านซ้ายมือจะเป็นปาปิยองบาร์นะครับ ซึ่งจะเปิด ห้าโมงถึงห้าทุ่มนะครับ จะเป็นบาร์สไตล์แจ๊สนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่ได้เข้าพักที่โรงแรม กรุณาสำรองโต๊ะมาก่อนนะครับ ส่วนด้านขวามือจะเป็นร้านอาหารปัวโรสนะครับ จะเป็นอาหารสไตล์ฝรั่งเศสนะ ก็เปิด หกโมงเย็นจนถึงห้าทุ่มนะครับ ปิดทุกวันพุธทั้งสองห้องอาหารครับ และนี่คือภายในของปาปิยองบาร์นะครับ ดื่มค็อกเทลอย่างมีสไตล์ บนตู้รถไฟดัดแปลงหรูหราอย่างมีระดับไปกับปาปิยองบาร์ครับ มันสวยงามมากครับทุกคน และเราก็มีโอกาสได้ลองเป็นบาร์เทนเดอร์ ขำๆนะครับ อันนี้สนุกมากๆ หลังจากที่เราพักผ่อนหลับนอนไปเพราะฤทธิ์ของปาปิยองบาร์เมื่อคืนนะครับ วันนี้ตื่นเช้าแล้วเราก็จะพาทุกคนไปพบกับอาหารเช้าของโรงแรม Intercontinental Khaoyai Resort ครับ นี่คือหนทางที่เราไปเรานั่งรถ buggy ไปนะครับ ก็ชมบรรยากาศของ โรงแรมครับ ห้องอาหารที่เรากำลังจะไปนี้ ห้องอาหารที่ชื่อว่าห้องอาหารครัวสมหญิงครับ โดยห้องอาหารนี้จะมีทั้งอาหารเช้า อาหารกลางวัน และอาหารเย็นนะครับ ห้องอาหารนี้จะเป็นห้องอาหารไทยครับ นี่ทางเข้าของห้องอาหารจะค่อนข้าง หรูหรามากๆนะครับ ภายในห้องอาหารมีอะไรบ้าง เราไปรับชมกันเลยครับ และนี่นะครับก็คือการรีวิวโรงแรม Intercontinental Khaoyai Resort ที่พักสุดพิเศษที่จะพาเราย้อนสู่บรรยากาศรถไฟคลาสสิกสมัยรัชกาลที่ ห้า ไปพร้อมกับท่ามกลางธรรมชาติ หากคุณอยากพักผ่อนแบบเต็มอิ่ม กับความสงบพร้อมกับความหรูหรา ที่นี่คือสถานีปลายทางแห่งการพักผ่อนที่สมบูรณ์แบบครับ แล้วเจอกันใหม่ในทริปหน้า วันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่คลิปของเราด้วยนะครับ และคอมเมนต์ให้กำลังใจช่องของเราได้ จะขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับทุกคน